ราชบุรีเนี่ยเป็นเมืองต้องห้าม ห้ามพลาด นี่ เป็นเมืองที่น่ารักนะคะ ใครจะไปจะมาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบบข้ามผ่านไปได้เลย ไม่หนูว่าชอบความเป็นราชบุรีมากๆ จะมาแบบอยู่ที่ไหนก็ยังคิดถึงราชบุรีอยู่เพราะว่าเขาจะมีความเป็นแบบอาหารในราชบุรีเนี่ยอร่อยที่สุดกว่าทุกจังหวัด เพราะมันจะเป็นความภาคกลาง ผสมกับความใต้ผสมกับอะไร อาหารอร่อย ผู้คนน่ารัก รักพี่รักน้อง ตบตีไม่ใช่ปืน ที่ต้องไปกินใช่ปะที่ราชบุรี ขึ้นชื่อเลยก็จะเป็นเนื้อต้มบ้านสิงห์อันที่สองก็คือข้าวคลุกกะปิป้าค่อม อีกร้านหนึ่งก๋วยเตี๋ยวไข่ จริงๆอ่ะเคยไปคุยกับผู้ว่าเลยตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด ว่าขอเอาเราเนี่ยเป็นแบบว่าของดีประจำราชบุรีได้ไหม เขาบอกว่าเละแล้วหนู
สวัสดีจ้า ชาวโลโก้ทั้งหลายจาก อี พี ที่แล้วนะ เราพาซ้อเอมนะครับ ไปเดินทางทริปพูลวิลล่ากับเรา เราก็ขอให้ซ้อเขาเนี่ย ช่วยคลายความลับให้หน่อยได้ไหม ว่าถ้าอยากจะไปค้นที่ราชบุรีบ้านเกิดของคุณเอมเขาเนี่ย ต้องไปกินอะไรบ้าง ไป
ข้าวคลุกกะปิป้าค่อม อยู่ตรงแยกสะพานแดงตรงไปเลี้ยวขวารถติดไม่มีที่จอดอร่อย
ตามลายแทงของเอมนะครับที่เอมให้มากับร้านชุนเสงข้าวคลุกกะปิตรงด้านนะครับตอนนี้มี มีข้าวคลุกกะปินะมีข้าวหน้าไก่มะระตุ๋นนะฮะแล้วก็มี ไก่ตุ๋นยาจีนนะครับผมแล้วก็มีซี่โครงหมูอบนะครับผมมีกะเพราทะเลเป็นของขึ้นชื่อของร้าน
ขึ้นชื่อสุดๆของเขาเลยอ่ะ
อืม
เบอร์หนึ่งเลยคือสิ่งนี้ข้าวคลุกกะปิกับ ต้มมะระ
อ้อมก่อนริมๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาตรงกลางขอเริ่มที่นี่ก่อน เป็นไก่ตุ๋นไก่ตุ๋นยาจีนที่แบบตัวน้ำแกงมันจะมีความเข้มข้นมีความเผ็ดมีความเค็มความหวานอยู่
สั่งเขาอีกจานเลยได้ไหม
น้ำซุปคือดีมากเลยอ่ะ ที่มะระนะ
อืม
มาช้าหมดนะฮะหลังสิบเอ็ดโมงนี้หมดแน่ๆนะมะระเขาบอกมา
อืม ไม่ขมก็หาว่าโกหกเกินไปเพราะว่ามะระยังไงมันต้องมีแต่มันเป็นรสขมที่กินง่ายและกินได้คือเคยเด็กๆเนี่ยไม่กินมะระเลยเพราะว่ามันขมมากขมแล้วแบบมันฝาดอ่ะพี่เขาตุ๋นมาซะจนแบบมันนิ่มอ่ะให้เด็กหัดกินมะระเนี่ยอย่างเงี้ยง่ายเลย
มันขมแล้วมันหวาน
แล้วอร่อยเอออร่อยจริงๆ
อะไรพี่โยเริ่มไหมผมเริ่มด้วย อ๋อ เข้าใจแล้วว่าทำไมคนคนหนึ่งจะแบบชอบสั่งแต่เนี่ยจะบอกว่ากลิ่นกะปิเขาก็ไม่ได้แรงอ่ะแล้วก็พวกเครื่องทุกอย่างที่เอามามาใส่มาใช้อ่ะหมูหวานไข่กุ้งมันทำให้ทุกอย่างผสมดุลหมดเลยในจานนะครับแบบว่ารสความเนี้ยสี่สิบบาท
ไม่สี่สิบหรอ
สี่สิบในฐานะคนชอบข้าวคลุกกะปิเป็นไง
ปกติอ่ะเขาจะชอบใช้เป็นกุ้งแห้งตัวเล็กซึ่งอันนั้นแหละจริงๆอ่ะ key man เลยนะในสำหรับส่วนตัวที่ทำให้ข้าวคลุกกะปิอันนั้นไม่ค่อยไม่ค่อย work ในความคิดเรา
อืม
แต่อันนี้ใช้เหมือนกุ้งแห้งตัวใหญ่คือหนึ่งเลยมันไม่เค็มมันจะมีความหวานอยู่ในนั้นด้วยนะ
อืม
ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดอ่ะมันอยู่ในจานนี้แล้วก็คือ หมูหวานไม่มัน แล้วก็กุ้งแห้งใช้กุ้งแห้งตัวใหญ่เคี้ยวง่ายไม่เค็ม แล้วก็ข้าวคลุกกะปิพี่เขา หอมอร่อยมากแล้วก็เขาผัดดีอ่ะแบบบางทีเคยเจอแบบ
อืม
กะปิยังอยู่เลยป่ะ อะไรอย่างเงี้ยเออคือมันเหมือนจะเป็นเมนูที่ง่ายนะแต่มันทำยากไง
อืม
ซึ่งเอออันเนี้ยใช่นี่แหละข้าวคลุกกะปิที่อร่อยและราคาน่ารักมาก
ผมแวะซี่โครงหมูก่อน โคตรฉ่ำอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าผัดน้ำแดงนะปรากฏว่ามีกระเทียมด้วยว่ะ
เป็นสองทางเว้ย
เหรอ
เออมันได้ทั้งอบซอสได้ทั้งแบบความกระเทียมว่ะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะนี่เขาทั้งอบทั้งทอดเลยอันนี้อร่อยอันนี้อันนี้อร่อยอ่ะ
ผมแวะไปนี่ กะเพราทะเลนะครับ
แต่หน้าตามันก็แอบไม่กะเพรานะ
ดูแลวนี่เมนูกึ่งเหมือนกับว่าเขาคิดสูตรของเขาเองแบบว่าคิดคิด styling ของเขาเองก็ไม่กะเพราแบบไทยอ่ะออกรสเหมือนเปรี้ยวหวานจีนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยบาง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  feeling ที่กินไปอะไรเงี้ย
เนี่ยแล้วน้ำแบบสไตล์เหมือนไม่ใช่กะเพราเลยอ่ะ
แต่ถามว่าอร่อยไหมมันก็อร่อยอร่อยในรูปแบบของเขานะก็อยู่มาถึงสามสิบปีแล้วเนาะอันนี้ผมมาที่แวะมาที่ข้าวหน้าไก่ตอนแรกก็บอกข้าวหน้าไก่มันเห็นหน้าเสร็จปุ๊บมันก็ข้าวมันไก่ปะวะ
เติมมาเป็นไก่เป็นข้าวกับข้าวให้เรา
มีสองน้ำจิ้มนะครับมีรสน้ำจิ้มเผ็ดแล้วก็เป็นน้ำน้ำน้ำจิ้มซีอิ๊วผมลองแต่น้ำจิ้มนี่ก่อน อันนี้ก็คือมาตรฐานผมว่าอันนี้ปกติ
อันนี้น่าจะเหมาะกับพวกนักดื่มไก่จะเหนียวนะเพราะเพราะมันทอดนะครับ
ฝากไว้ในดวงใจกับร้านแรกที่เอมแนะนำมานะครับมาครั้งหน้าเมนูที่ผมจะสั่งก็จะเป็นสองอันนี้แน่นอน คลุกกะปิกับต้มมะระ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยผมว่าเขามี character มีรสชาติที่เป็น way ของทางร้านเขาเองต้องมาลองกันขโมยหมูอ่ะ
เออนิสัยกูเลยอ่ะตอนเด็กๆอ่ะกินไม่กินมาละไงขมแต่อันนี้อยู่หน้ากล้องตักมาละหน่อย นิดนึงนิดนึง
ไปเดี๋ยวเรากดร้านนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปต่อ
อีกร้านหนึ่งก๋วยเตี๋ยวไข่ก็คือดั้งเดิมมานานมากแต่ตอนนี้เขามาเป็นสาขาใหญ่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก๋วยเตี๋ยวที่แบบขึ้นชื่อของราชบุรีเลยก็จะมีส่วนผสมของไข่ก็เหมือนที่อื่นแหละแต่ที่นี่มีไข่
ยังไม่ทันย่อย ขอต่ออีกร้านแล้วกัน จะได้จุกๆไปเลยทีเดียว กับอีกหนึ่งร้านกับอีกหนึ่งเมนูที่มันขึ้นชื่อมากๆของคนราชบุรี กับเมนูก๋วยเตี๋ยวไข่ ไป
คือเส้นที่นี่นะครับเป็นบะหมี่ทำเองนะครับแล้วก็ยาวยืดมากเห็นไหมครับ จะให้มึงทักกูว่าเอ้ยนั่นมัน อี พี สมุทรปราการก็ตักแดกซะแล้วไอ้เหี้ย อีกหนึ่งตำนานของราชบุรีนะครับผมก๋วยเตี๋ยวไข่ที่ชาวราชบุรีเขาแบบนิยมกินกันมาแล้วก็เป็นเมนูเฉพาะของที่นี่นะครับที่แปลกมากของร้านคุณแหม่มเนี่ยก็คือว่านอกจากร้านพวกแบบจะมี น้ำแห้งต้มยำ มันมีอีกอันนึงก็คือเขาเรียกว่าต้มส้มอันนี้ผมสั่งมาเป็นบะหมี่ต้มส้ม
แกงส้มไหม
เฮ้ยงงว่ะ ผมจะบอกว่าต้มส้มมันก็มีความคล้ายกับแบบต้มยำนิดนึงแต่ต้มส้มมันจะมีความคล้ายๆแกงส้มแหละมีความเค็มความเปรี้ยวแล้วก็ความหวานของคุณเป็นไง
เหรอ หวาน
ติดหวานนะ
ตามที่เขาว่ากันเลยว่าคนราชบุรีกินหวาน
อืมอืม
ไข่มะตูมที่เขาใส่มาให้ตั้งหนึ่งลูกเนี่ยเดี๋ยวเราก็คีบรวมกันแล้วก็ใส่ปากเลยอ้าวอ๋อ
จากร้านแรกที่เราไปกินเมื่อกี้นะเดินทางมาร้านนี้ประมาณสามนาที คนราชบุรีติดหวานมันติดหวานนี่จริงว่ะแต่มันเป็นหวานที่อร่อยนะ คือหวานเข้ามาก่อนเลยแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีเค็มมีเผ็ดมีเปรี้ยวตามมาและการกินไข่ต้มกับตัวก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันให้ความรู้สึกความมันความนัวมันก็มีนะ
ลองเกี๊ยวให้หน่อย เห็นโต๊ะอื่นก็สั่งหน้าเนี้ย
มีกุ้งแล้วก็มีหมูสับอยู่ข้างใน
เหมาะกับการกินบนรถ ขับรถเพลินๆแล้วก็กินไปคนเดียวไม่ต้องแบ่งใครชิ้นพอดีคำ
มันมันงอตามตัวกุ้งมาเลยนะครับตัวแป้งที่เขาห่อมาเดี๋ยวผมขอลองอันนี้ก่อนหมูสเต๊ะนะฮะ มันเหมือนเป็นเมนูคู่กันเลยหมูสเต๊ะลูกชิ้นปิ้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ถ้าจะมาให้ถึงราชบุรีก็จริงๆครับต้องมาเช็คอินกับก๋วยเตี๋ยวไข่แล้วก็หนึ่งในร้านที่ยอดนิยมที่นี่ก็คือร้านคุณแหม่มนั่นแหละมาดูมีหลายเมนูดูเดี๋ยวผมต้องการความสดชื่นตอนนี้เดี๋ยวจะได้ไปร้านอื่นต่อได้เดี๋ยวผมขอล้างหน้าแป๊บนึง อันนี้จบแล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งที่ที่เอมให้มาก็คือร้านที่เป็น โอ จี ของชาวราชบุรีนะครับกับต้มเนื้อวัดสิงห์ต้มเนื้อวัดสิงห์ในกรุงเทพเนี่ยเยอะมากเลยนะ
ต้มเนื้อนี่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อไหม
มันเหมือนซุปเปอร์อ่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเราเดินทางกันดูที่ร้านเขาบอกนี้ร้านนี้ที่เขาบอกว่าเป็น โอ จี ต้มเนื้อเลยนะครับไปหิวไหม
หิวดิเดี๋ยวมึงไปก่อนเลยเดี๋ยวกูกินต่อ
ที่ต้องไปกินใช่ปะที่ราชบุรี ขึ้นชื่อเลยก็จะเป็นเนื้อต้มบ้านสิงห์สาขาพี่เบสเป็นรุ่นพี่เอ็มเองนะคะ อยู่วัดดอนตะลุงเป็นสาขาแรกเลย ที่เคยอยู่ตรงไหนมาไม่รู้ว่าแต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ดอนตะลุงเลย ไปอยู่ในหลืบเลยนะอันเนี้ยคนก็ยังตามไปกินอะต้องไปก่อนเที่ยง เพราะว่าลูกค้าจะเยอะมาก มี เนื้อต้มมีหมูมีอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
นี่นะครับต้มเนื้อบ้านสิงห์นะครับผม
ซุปเปอร์น้ำใสใส่เนื้อเผ็ดเปรี้ยวซ่า
โอ้คืออร่อยจังเลยเครื่องในเขาดีมากเลยนะครับไม่คาวเลยแล้วก็นุ่มกดข้างในโชยกัน โอ้กลิ่นข้างในเขาสะอาดมากเลยครับถ้าผมไม่เคยกินต้มเนื้อเลยต้มเนื้อมันจะให้จินตนาการถึงความเป็นซุปเปอร์ที่ซุปเปอร์ขาไก่อะเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานนิดๆเนื้อเป็นไงไม่รู้
อร่อยมากตัวไอตัวเนื้อเปื่อยเนี่ยอ่ะผมไม่ตื่นเต้นทีเด็ดเขาที่ค้นพบเนี่ยคือตัวเนื้อสดเขาเขาใช้แบบเนื้อสดที่แบบมันติดมันนะไม่รู้ว่ามันคือส่วนของน่องลายหรือเปล่ามันเดี๋ยวมันเลยมีมีแกนของมันอยู่อะซึ่งหอมและอร่อยมากและมันเข้ากับน้ำซุปเปรี้ยวๆอย่างนี้มาก เดี๋ยวผมจะสั่งอีกจานโดยการใส่แต่อย่างนี้อย่างเดียว
ที่บ้านคุณที่อ่อนนุชอะวิธีการกินก็คือเขาจะกินช้อนสองอันอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม อันนี้ช้อนกลางไงอันนี้ช้อนกู
อ๋อ แต่ผมว่าผมรู้สึกว่า
เมนู
มีเหนียวให้ได้เคี้ยวหน่อยคือถ้าคนที่ไม่ชอบกินเครื่องในนะ อันนี้เครื่องในเนี่ยผมว่ากินได้เพราะว่าหนึ่งคือมันจะรู้สึกถึงความเครื่องในที่ไม่ชอบมันจะมีกลิ่นของเขาใช่ไหมต่อคนที่มันไม่ชอบกลิ่นแบบนี้แต่เนี่ยมันจะมีกลิ่นนิดเดียวแล้วมันรู้สึกมันสะอาดมากในการกินแล้วก็เด้งตับม้ามขี้ริ้ว หอม สวัสดีครับคุณพี่ครับชื่ออะไรครับคุณพี่
สวัสดีครับคุณพี่ครับ
เบสจ้ะ
ชื่อเบสกี่ปีแล้วพี่ที่เปิดที่เปิด
อ๋อนี่สามสิบสี่ปีแล้วค่ะ
สามสิบสี่ปีมาตั้งแต่รุ่นคุณคุณพ่อ
คุณแม่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ใช่
รุ่นคุณแม่ อืมอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่แรกเลยไหมพี่
มาตอนแรกอยู่ในตลาดอะในตัวเมืองตลาด
อ๋อแล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้
แล้วก็ย้ายมาปลูกบ้านนี่
อ๋อทำไมถึงต้องเป็นแบบต้มเนื้อวัดสิงห์อะไรเงี้ยพี่
เดิมมาจากอ่าเป็นเป็นทางสูตรของของต้นตระกูลคุณพ่อพ่อพ่อเป็นคนโพธาราม
ครับ อ๋อครับ
นะแล้วทีนี้ก็ได้สูตรมาแล้วก็แม่เขาก็เป็นสะใภ้เอามาดัดแปลงเป็นต้มแซ่บ
แล้วตอนแรกก็คือแบบกับน้ำก๋วยเตี๋ยวก็เป็นแบบนี้ไหม
ใช่อะเป็นเป็นเป็น
อ๋อถ้าผมสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำแบบเล็กน้ำก็จะเป็นน้ำซุปเนี่ยเหรอ
ใช่เป็นน้ำซุปนี้แต่ว่ามันมีน้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำกับก๋วยเตี๋ยวธรรมดาก๋วยเตี๋ยวธรรมดาก็คือจะจะไม่ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไม่ใส่สมุนไพรไทย
เออ เออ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 
อื ม
อันนี้อันนี้เอ็ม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 
อ่าเอ็มตามใจตุ๊ดใช่ไหม
ใช่ครับเอ็มแนะนำมาเอ็มบอกว่าแบบเอ็มว่าแบบต้องมากินร้านนี้ให้
อ่า
ต้องมากินค่ะ
ได้ว่าแบบต้มเนื้อวัดสิงห์ร้านนี้แบบ original อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าปกติถ้าเกิดเขากลับมาราชบุรีเขาก็จะจะมาทานได้ใช่
จะมาทานจะขี่รถเครื่องมา
พี่ครับไอผมกินเนื้อล้วนเมื่อกี้มันจะมีเนื้อตัวเนื้อตุ๋นกับอีกอันเรียกเนื้ออะไร
มีเนื้อสดมีมีเนื้อเสือร้องไห้
ฮะ
ผ้าขี้ริ้ว มี
อ๋อ
อ๋อ
หัวใจมีตับ มีเครื่องในวัว
งั้นอ๋องั้นเอาเส้นเล็กที่เป็นเนื้อเสือร้องไห้ครับ
ใช่เป็นน้ำธรรมดานะ
อ่าน้ำธรรมดาน้ำธรรมดา
โอเค
ได้ครับได้ครับฝากด้วยครับขอบคุณมากครับพี่
ได้เลย ครับ
เขาต้มมันข้ามข้ามวันเนาะ
ความใส่ใจไงแยกหม้อต้มหม้อทำแต่เข้าใจแล้วถ้าเอมจะชอบอะนะ
เดี๋ยวเราดูก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะครับ
ยิ้มตั้งแต่เห็นตัวเนื้อแล้วอะเอาน้ำซุปก่อนใช่ไหมว่ามันคือน้ำซุปเดียวกันแต่ไม่ได้ถูกปรุง มันจะหวานหวานนะแล้วก็
อ่า ไม่ค่อยเห็นนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเสือร้องไห้เออ
เนี่ย ที่เขาเออ กำลังจะบอกว่ากลิ่นของเนื้อเสือเขาจะมาจะหอมๆเลยแต่บอกก่อนนะมันต้องเคี้ยวเลยนะเนื้อเสือต้องเคี้ยวเลยหนึ่งแต่ถ้าคนไม่ได้กลัวเรื่องการเคี้ยวมากอร่อยเลยครับเพราะมันหอมมากแล้วมันเข้ากับน้ำซุปเพราะน้ำซุปเขาไม่ได้ถูกปรุงด้วยขิงข่าตะไคร้ให้เป็นต้มยำอ่ะมันเป็นอีกทางไปเลยนะหวานเลย
อ่า ผมว่าจริงๆน่าจะเป็น character น้ำซุปของคนราชบุรีเขา
อืมกินแต่เนื้อเลยกูชอบอร่อยจังเลย ไม่ค่อยเจอร้านที่เอาเสือร้องไห้มาทำเป็นเนื้อต้มเพราะมันต้องเคี้ยวไงแนะนำครับชอบตรงมันหอมอ่ะพอเคี้ยวแล้วกลิ่นมันจะขึ้นจมูกคุ้มค่า
เราไปต่อไฮไลท์เราดีกว่าจริงๆอาหารวันนี้เฉยๆ
เอ้าเหรอ
ที่คุณเอมก็หามาแล้วจบ route เอมแล้วต่อไปเป็น route เราเองทำตามความฝันของเราทำตามความฝัน อยากเป็นบาริสต้าก่อนกับอีกหนึ่งของดีของราชบุรีครับที่ทุกคนควรจะต้องมาเยือนกับร้านกาแฟร้านนี้ครับ Nice to meet you
เฮ้ยเย็นนี้ได้รู้จัก
ใช่
เฮ้ย ทำไมหน้ามันดูมีความสุขอ่ะ
อย่ามันเคยลาดลี
เฮ้ยมาทางนี้เลยเว้ย
เออเดี๋ยวลองดูเป็นไงไป ต้มเนื้ออร่อยไหม
อร่อยพี่
รสชาติเป็นไงรสชาติ
รสชาติแบบหอมมันหอมขึ้นจมูกนะกลิ่นเสือร้องไห้แต่มันจะเคี้ยวเคี้ยวยากหน่อยรำคาญ
รำคาญลิ้นไก่เหรอ
รำคาญ
ซันมือสั่งอะไรอ่ะไม่กินเนื้อ
สั่ง หมูหมูตุ๋น
ฝากดันแฮชแท็กโนซันนะครับให้ขึ้นอันดับหนึ่งทวิตเตอร์ผมรู้สึกว่าน้องมี potential พอๆที่จะสูสีกับไบวิน
โ
โอ้ยหรือเป็นอีกหนึ่งแฮชแท็กเน็กบอส
แฮชแท็กนี้เข้าท่ากว่าเยอะ
ช้างชนช้างเลยอะช้างชนกับพี่ไหม
ไม่ชน
น้ำซุปเดี๋ยวพองอันนี้ของใคร
หมูไม่เป็นไร
อันนี้ผม
อ๋ออันนี้ข้างใน
อร่อยไหมบ้างอร่อยพี่
เอาชิ้นน้ำซุปเลยดิเอาด้วยช้อนอะ
เอาที่กูเป่าแล้วด้วย ให้กูป้อนให้ไหม
ซันหมูเป็นไง
ดีพี่ นุ่มหมูตุ๋นก็เปื่อยเลยอะไม่มีกลิ่นเนื้อไม่ไม่ไม่ส่วนมากส่วนมากส่วนมากเวลากินมันจะมีเว้ยพี่เวลาผมกินแบบว่าร้านเกาเหลาเนื้อหรืออะไรเงี้ยแล้วสั่งเมนูหมูมันมีกลิ่นเนื้อ
อร่อยไหมบอสข้างใน
กินกินกินไปไง
พี่ให้ผมกินสักชิ้นหนึ่งก่อนนะผมไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกันจ่อปากอยู่นานอยู่นานแล้วเนี่ย
ทั้งเครื่องทั้งแบบเครื่องนงเครื่องในมันโอเคผ่าน
ร้อนน้ำอร่อยนะ
มากครับอร่อยมากครับสุดยอดเลยครับ
อ่าถ้าแบบใต้ติดคอคุณไงแขนข้อหนามิติใส่ก้าวเยติด้วยเหรอ
เนี่ยเขาเขาดูแบบวัยรุ่นเดียวกับคนใต้แบบ
คือผมอยากบอกเลยนะ ว่าต้มเนื้อที่ผมเพิ่งกินไปเมื่อกี้คือมันโคตรดีอ่ะเรารู้สึกชื่นชมเขาตั้งแต่การที่เขาเลือกชิ้นส่วนเสือร้องไห้มาทำควบคู่กับต้มที่เป็นสไตล์ต้มแบบซุปเปอร์เปรี้ยวๆพวกเครื่องในพวกอะไรเขาอ่ะเอาตรงนะผมอ่ะไม่ถนัดนะแต่แบบให้กินร้านเนี้ยเธอกินได้เลยอ่ะ
เมนูเนี้ยที่อื่นมาก็ไม่อร่อยเท่าที่นี่นะครับโอ้โหมาเลยไม่ผิดหวัง
ฮัลโหลครับ เอ่อ ร้านไนท์สมิธยูปะครับ ร้านอยู่ตรงไหนอะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมผมมาเจอร้านเก่า โอเค โอเค ถ้ามันติดค่าอาหารเดี๋ยวผมขอโทรแป๊บนึง
ตัวใคร
ฮัลโหล ป้อมเหรอ กาแฟขายดีไหมป้อม
แม่ผม
เอาแม่ผมเหรอโทษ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 
สวัสดีค่ะ ชื่อฝนนะคะ เป็นเจ้าของร้านอาจจะสัมภาษณ์คุย
ปกติราชบุรีเนี่ยร้านกาแฟเยอะไหมครับ
เยอะมากเลยค่ะ
แล้วแบบร้านคุณฝนเนี่ยส่วนใหญ่แบบมันแตกต่างหรือแบบมีลูกค้าอะไรที่แบบมาซะเป็นส่วนใหญ่
อันดับแรกเลยคือแตกต่างพี่ก็รู้อยู่แล้วทำไมถึงเลือกมาร้านนี้
ผมผมเลือกกาแฟอย่างเดียวเลย
พิมพ์ใน Google ว่ากาแฟดีราชบุรี
อยู่มันก็ search ไปเองนะว่าแบบแม่ค้าสวย
ขึ้นเลย
จริงเหรอคะโอเค กาแฟที่นี่ก็ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงมากนะคะ จับต้องได้
ถ้าเอาจริงๆอ่ะส่วนใหญ่ก็คือเป็นผู้ชายใช่ไหม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผู้ชายแล้วเขาจีบเขาแอลไหม
มีบ้างค่ะ
มีบ้าง
ใช้คำว่ามีบ้าง
จาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แบบ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
เจ้าชู้จังวะคนนั้น
<laughs> พี่อยู่ราชบุรีเหรอคะ
ผมคนแถวนี้ครับอยู่ผม
อ่
อ่า
คนบ้านโป่งครับ
า นี่ไง
ไอ้บ้านอยู่พัฒนาการบอกอยู่บ้านโป่งอ่าเดี๋ยวผมจะลองดูว่าผมขอเป็นแบบเป็นเป็นลูกมือได้ไหม
ได้ค่ะได้เดี๋ยวให้น้องยกสอน
นะ อ่าเริ่มต้นทำไงจ๊ะบทก่อน
หาบท ให้น้องยกบทให้ดูไหมคะ
ฮะ
ให้ยกบทให้ดูสิคะ
บทบทผลปกติปกติบทบทยังไงฮะก็คือบทจากเครื่องนี้
ใช่มันเป็นเครื่องบดแล้วก็ปั่นกาแฟลงไป
อ๋อ อ๋ออ่ะผมผมผมถามเกี่ยวกับเรื่องกาแฟเรื่องธุรกิจเลยมีแฟนหรือยังฮะ
ค่ะ มีแล้วค่ะ
มีแล้วโอเคปะกลับปะ
อะไรอย่างเคสลูกค้าที่มาแปลกๆเนี่ย
ลาเต้ก็ได้นะลาเต้ต่อ
มีบ้างไหมฮะ
บางทีเปิดประตูเข้ามา มีกาแฟไหมครับ นี่คือร้านกาแฟไม่มีกาแฟได้ไงอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อเขาหาเรื่องคุยแหละ
เออหาเรื่องคุยแต่เราเป็นคนที่แบบว่าหาเรื่องคุยคือ
ฉลาดนิดนึง
อ่าใช่
อืมฉลาดนิดนึง
อย่างหยกก็น่ารักอะไรเงี้ยก็มีคนมาจีบหยกมา
ใช่น่ารักน้องหยกเขาน่ารักมีคนมาจีบ
ทีหลังใครมาจีบบอกนะว่าพี่หึงเอาพี่ทำตอนไหน ถ้าพี่จะชวนไปกินส้มตำอะไรเงี้ยไปไปต้องไปกินร้านไหนกำนันหลัก
ใช่ใช่
อยู่ในอำเภอเมืองนี่เหมือนกัน
ใช่
แล้วเย็นนี้ว่างไหม
ไม่น่าว่างนะ
อ๋อไม่ว่าง
กลับกรุงเทพกับกู
ฝากหน่อยครับฝากหน่อยฝากร้านหน่อย
ร้านกาแฟนะคะ Nice to meet you Cafe นะคะ เป็นร้านของคุณเองนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนวรเดชนะคะ ริมน้ำนะคะ จังหวัดราชบุรีนะคะ ถ้าใครสนใจ
มิสแกรนด์ด้วย
ก็มาได้เลยกดไลค์นะคะ เพจ Nice to meet you Cafe ได้เลยนะคะ
อืม
มึงยังไม่ได้ทำกาแฟเลยมึงจะมาวันนี้มึงจะมาทำกาแฟให้กูกินไง
ฮะ เมื่อกี้ดูหยกแล้วคือเราเราซึมซับด้วยแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูอยากกินตอนไหน
อันนี้ผมจะทำเป็น signature ให้บอสหนึ่งแก้ว
อ่า
อ่าเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอเอากาแฟช็อตหนึ่ง
ระวังนี่มือระวังนี่มือ ระวังนี่มือ กำลังจะบอกเลยว่าระวังมือ
พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษเริ่มเริ่มจากนี้เดี๋ยวเราใส่น้ำแข็งก่อนนะครับ
ไม่ค่ะพี่เข้ามาแต้มกาแฟก่อน
อ๋อโอเคครับ
ไว้ตรงเบ้า
ไว้ไว้ตรงเบ้านี่ไง อุ้ยน้ำร้อนน้ำร้อนทำไมไม่บอกอ่ะอ๋อนี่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 อ่า
ปัดลงมาอีก
นี่พี่ฝนก็ทำได้นะฝนก็ยืนก็ยืนบาริสต้าได้ยืนยืนชงได้
ทำเป็นทุกอย่างเลยในร้าน
อ๋อ
อืมแล้วสรุปว่าแบบเย็นเย็นนี้ไม่ว่างอะไรเงี้ย
ไม่เอาว่าง
อ๋อไม่ว่าง
ตอนแรกจะว่างที่ถามหนูแล้ว
ปึ๊บต่อไปก็ใส่น้ำแข็งแล้ว
ใส่ไปเลยค่ะคนอ่าใช่ ต้องงั้น
เฮดโดชิมชิมแบบพวกค็อกเทล
ถ้าได้ถ้าได้ถ้าได้
ฮะ
มายืนร้านเขาเลยมายืน
แล้วลูกค้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะหายหมดเลยนะ นี่เป็นไง อันนี้เป็นนิ้วมันสั้นอย่างนั้นนะ อ่าลองลองลองชิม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 
ต้องต้องผสมก่อนนะคะต้องคนก่อน
ใช่ใช่ใช่ เป็นเป็นสูตรพิเศษเป็นหวานตัดขา
อ่ามาตัดขา
โอ้ยอยากจะเป็นเขยที่ราชบุรีเหลือเกินแต่เสียดายอย่างเดียวที่เขามีแฟนแล้วไม่งั้นโอ้ย
ต้องบอกว่ามันเป็นคาเฟ่ที่ผมประทับใจที่สุดตั้งแต่ออกต่างจังหวัดมาเลยคือไม่เคยไปร้านกาแฟไหนที่มันดีขนาดนี้มาก่อน
ผมให้คำเดียวว่าเป็นกาแฟที่สวยที่สุดในชีวิตที่เคยกินมาเลยครับอ่ะจบกันไปกับทริปโลข้น เจ็ดเจ็ดเจ็ด กับราชบุรีมีความทรงจำดีๆมากมายเลยทั้งอาหารเอ่ยทั้งบรรยากาศเอ่ยดีไปหมดยังไงติดตามกันด้วยนะครับว่าโลข้นของเราเนี่ยจะไปที่ไหนกันอีกกับโลข้น เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วย ไปละบาย